มากันแบบไลฟ์สดเลยนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ผมตีนะครับ ตี๋ฟอร์ดนะครับ ที่ช่องเซลฟอร์ดนามสกุลนะครับ วันนี้ครับผมมารีวิว New Ranger XLT นะครับ แต่ที่พิเศษคือยังไงรู้ฮะ คันนี้นะครับ เป็น New Ranger XLT ตัวใหม่นะครับ 2021 นะฮะ เป็น MY 2021 ก็คือว่าเพิ่มชุดแต่งนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เพิ่มช่วงล่าง ระบบช่วงล่าง ESP นะครับ ระบบเดียวกับ wildtrak เลยนะครับ ESP นะครับ ระบบ ROM นะครับควบคุมประสิทธิภาพการทรงตัวนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากเลยทีเดียวนะครับ ก็บอกราคานิดนึงนะครับ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 889,000 เป็นราคาเก่านะครับ ตัวนี้จะเพิ่มมา 10,000 ใช่ไหมหนุ่มแอมเป็น 899,000 นะครับ ผมจัดโปรนะครับ จัดโปรให้ลูกค้านะครับ ลดไปเลยครับ 100,000 นะครับ เหลือ 799,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยครับ คันนี้ผมแต่งอะไรกันบ้างนะครับ มาแบบเร็วๆสดๆเลยนะครับ มาเลยนะฮะ เพิ่งเอาไปล้างรถมาครับคันนี้ก็เลยขออนุญาตนำรถมารีวิวที่ศูนย์ทำสีบอดี้เพนนี่ขอรีวิวนิดนึงก่อนนี่นะฮะ ที่นี่เป็นศูนย์ทำสีบอดี้เพนนะครับของออโต้แกลลี่ของเรานะครับ รับเคลมประกันนะฮะ รับเคลมเรื่องสีต่างๆอ่ะกลับมาที่รถของเรานะครับ คันนี้นะครับเป็น New Ranger XLT นะครับ 2021 นะครับ มาในออปชันที่เพิ่มระบบช่วงล่างขึ้นมานะครับ เพิ่มระบบช่วงล่าง เพิ่มความปลอดภัยมานะเขาเรียกว่าระบบ ESP นะครับควบคุมประสิทธิภาพการทรงตัวนะครับ แล้วก็ระบบ ROM นะครับ จะอยู่ในรถตัวท็อปๆนะครับ หรือใน wildtrak นะครับ Ranger เอามาใส่ให้แล้วนะคันนี้นะครับ มาดูชุดแต่งภายนอกกันหน่อยครับ คันนี้นะฮะแต่งเป็นชุดแต่ง F150 Spider นะครับผม ก็จะมีไฟตัว C นะฮะที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ LED นะฮะไม่แยงตานะครับตัวนี้นะครับเป็น LED รุ่นใหม่นะครับ พร้อมกับตัวช่องตัวนี้ ถ้าเป็นตัวไม่ใช่ Spider ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ ถ้า Spider ก็จะมีหลุมตัวนี้นะครับผมนะฮะไฟตัดหมอกนะครับติดมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็มีไฟ LED นะครับไฟสิวตรงกระจังหน้าคางหมูใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ถือว่าสวยมากเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีทำสีเทาด้านล่างนะครับ สกู๊ปตัวเตี้ยนะครับทรงเตี้ยทำสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีเทามาดูใกล้ๆได้เลยฮะ เราจะเห็นเลยนะครับว่าสีเนี่ยครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราทำออกจากรถป้ายแดงใช่ไหมครับ สีที่ทำเนี่ยมันเป็นสีที่ เสมือนใกล้เคียงเลย เป็นสีเดียวกันเลยจะไม่ด่างไม่อะไรนั่นเองนะฮะ และเอกลักษณ์ของ Ranger XLT ตัวใหม่นะครับ ก็คือชิ้นส่วนที่เป็นโครเมียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้มนะครับ อย่างแก้มตัวนี้จริงๆมันเป็นโครเมียมมา ผมครอบดำด้านให้ลูกค้านะครับ มือจับหูช้างที่เป็นโครเมียม มันเป็นสีดำเงามาจากโรงงานเลยใช่ไหมนะฮะนี่นะครับนี่ มาดูได้เลยนะครับวันนี้รถยังล้างไม่เสร็จนะ ผมรีบเอามารีวิวก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆที่ติดตามช่อง ตี๋ฟอร์ดได้ดูก่อนนะครับ ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อ Oasis นะฮะขอบ 16 ครับ มาพร้อมกับยางฮันกุ๊กนะฮะ Daytona AT2 นะครับสเปคยาง 265 70 นะครับ ขอบ 16 นะฮะ สวยเลยทีเดียวนี่ลายยอดนิยมนะแม่นะ ครับ แล้วก็ไปดูภายในกันดีกว่า ภายในนะครับนอกจากจะเป็นระบบหน้าจออ่ะกล้องเข้าไปเลย เป็นหน้าจอซิงค์นะครับ 2.5 9 นิ้วใช่ไหมครับจากโรงงานนะครับก็จะมีระบบความปลอดภัยนะครับเวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะเกิดอุบัติเหตุนะครับระบบก็จะโทรออกให้อัตโนมัตินะครับเพื่อขอความช่วยเหลือ 1669 นะครับและทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับนี่เบาะหนังเดิมๆจากโรงงานถ้าลูกค้าที่เป็นแฟนฟอร์ดจะทราบนะครับก็คือเหมือนตัวเบาะ FX4 เลยทีเดียวนะครับ นี่ด้านหลังเราแถมกล้องติดหน้ารถให้ลูกค้านะครับยี่ห้อชั้นนำ ชัดกลางวันชัดกลางคืนกลางวันนี่โคตรชัดพร้อมกล้องถอยหลังแล้วก็บันทึกเหตุการณ์ด้านหลังนะฮะติดตั้งให้ลูกค้าฟรีตัวนี้นะครับ นี่นะฮะมีช่องอะแดปเตอร์ชาร์จแบตด้านหลัง ทีเด็ดคันนี้ก็อยู่ที่ชุดแต่งนะครับราวหลังคานะครับราวหลังคาติดตั้งใหม่ให้ลูกค้านะครับ roll bar เหล็ก Outlander ตรงขายาวนะครับนี่นะฮะโป่งล้อ6นิ้วไม่มีหมุดนะครับกันชนท้าย Outlander ทรงใหม่ มีที่ลากเรือให้ลูกค้าด้วยเป็นไงครบจบเลยนะครับกับตี๋ฟอร์ดนะฮะไฟ LED ถอยหลังไฟส่องป้ายทะเบียนหูโอเมก้าสีแดงไว้ลากนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังจากโรงงานติดตั้งใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ที่ลากเรือ มันไม่ใช่แค่เฉพาะอุปกรณ์ที่เอาไว้ลากเรือนะเวลาลูกค้าติดไว้อย่างเงี้ยเกิดอุบัติเหตุรถชนท้ายเนี่ยไม่ถึงตัวรถเลยนะครับก็ safety รถเราด้วยนะครับ ใน Ranger ตัวใหม่ก็นี่ ผมก็เอากันชนหน้า turn เดิมคืนลูกค้านะครับนี่นะฮะ มาดูรอบคันฝั่งนี้กันดีกว่า นี่นะครับ ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยช่วงนี้ผมไม่มีเวลาตัดต่อก็เลยขออนุญาตไลฟ์สดแล้วกัน ครับ ใน Ranger XLT นะครับระบบเพิ่มเติมเข้ามา ESP เนี่ยมันช่วยในเรื่องของระบบความปลอดภัยของช่วงล่างนะครับลูกค้าที่ ออกปีนี้ผมว่าคุ้มมากเลยทีเดียวนะครับส่วนลดก็ให้เยอะนะครับแล้วก็ออปชั่นระบบความปลอดภัยนี่แหละทีเด็ดของตัว XLT เลยนะครับ ฟิล์มนะครับเราติดตั้งเป็นเซรามิกของ AA American Auto พร้อมใบรับประกัน 8 ปีนะครับผมก็จะเก็บใบรับประกันให้ลูกค้าเวลาลูกค้าออกรถอยู่จังหวัดไหนก็ตามเนี่ยเวลาเคลมเนี่ยก็สามารถทำเรื่องเคลมได้นะครับ นี่จอใหม่ของซิงค์ เข้ามาเลย นี่นะครับซอฟต์แวร์เป็นภาษาไทยแล้วแล้วก็นี่มีระบบตัวนี้ ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินเวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยครับเกิดอุบัติเหตุ แอร์แบ็กทำงานระบบตัดน้ำมันทำงานเวลาเราขับรถเกิดอุบัติเหตุเราเจ็บอยู่อย่างเงี้ยเราเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยระบบนะครับเขาจะโทรหาเบอร์1669ให้เรานะครับ ก็โอเคนะครับถ้าสนใจรถฟอร์ดนะครับโทรมาหาที่เบอร์ตี๋นะครับ061 675 7984นะครับหรือว่าเบอร์หนูแหม่มนะฮะ061 196 7676นะครับผมที่ฟอร์ดปทุมนะครับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะคอยเคลื่อนไหวนะครับลูกค้าที่สนใจรถฟอร์ดอยู่สามารถโทรมาได้เลยนะครับ โอเค สวยคันนี้ชอบสีเทาดำเดี๋ยวมีคันนึงนะครับสีเทาดำเหมือนกันของน้องอะไรนะ ของน้องโมนะครับ สวยมากเลยคันนี้นะครับ นี่ข้างหน้าก็ยิ่งลงตัว โอเคครับผมจบไลฟ์เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ <coughs> ไม่อ้าวไหนอ่ะ ไหนกากบาทนี่ไง